แช่เย็นๆกรอบๆพี่น้องเส้นบักหุ่งมามื้อนี้ดาสิพาพี่น้องตำลาวเลยพี่น้องเผ็ดๆแซ่บสะดุ้งดากจ้ะพริกกระเทียมนะคะ กันกระเด็น มื้อนี้สิกินกับอันหมูกรอบจ้ะบักเขือเทศจ้ะ น้ำมะนาวสดจ้ะ น้ำปลาจ้ะผงนัว น้ำตาล ขาดไม่ได้เลยแน่แซ่บแน่นัวจ้ะพี่น้องจ้ะน้ำปลาร้าอิหล่าพากินนะคะสูตรแซ่บนัวเด้อพี่น้องเด้อจบในขวดเดียวตำบัวบาทเดียวหอมคักขนาดเด้อ เมืองตะสีสันกะ แซ่บสวงมากค่ะ ใส่เส้นบักหุ่งลงไปจ้ะ พี่น้องเห็นว่าจ้ะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะตำลาวเผ็ดๆนัวๆง่ายๆแต่ว่าแซ่บแสบซ่วงจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุขคนมื้อนี้ล่ะพากินพาพี่น้องมากิน หมูกรอบกับแคบหมูจ้ะส้มตำมื้อนี้เฮาจะแบบแยกสัดส่วนกันนะคะ ครกนึงนี่
<laughs> คนละซี่
เผ็ดเผ็ดบักคักเลยพี่น้องอีหลายอันปั้นพริกแห้งไหมจ้ะนี่ล่ะปั้นพริกแห้งอันนี้ก็ แบบว่าพริกติดครกนะคะ อันนี้หมูกรอบนะคะเส้นยาวหนึ่งแหละพี่น้องนะ อีหลายเฮ็ดไม่ฮ้อนๆดูนะผักเครื่องเคียงมื้อนี้บ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้องมีแต่ผักบุ้งมา <laughs> นะพี่น้องจ้ะมาจ้ะมาแซ่บๆนัวๆน้ำกันเด้อเอ้าป้าจัดไปกิน
กินกิน
ป้าจะใช้ช้อนใช้มือได้หมดเลยเดี๋ยวหนูตัดอันนี้ให้ป้าป้าตักกินเลย
ค่อยชิมดูก่อน สีสัน ไง
แต่ว่าน้ำมันจะผสมกันหน่อยนะเพราะว่ามันอยู่ในถาดเดียวกันแต่ว่าตอนมันบ่ผสมกัน เดี๋ยวเจ้า
แต่มันก็อร่อยอยู่
ก็กินเผ็ดๆไปด้วยแหละป้า เขาบอกว่ากินเผ็ดอ่ะ มันเขาเรียกว่าอะไรนะระบบการเผาผลาญดี
อืม
เหงื่อกระแตกดีซูซ่าซูซ่า
มันก็เป็นครับพูด
เอา มือของอีหล่า เผ็ดแสบใส่เด้อแบบที่นี่ เผ็ดมาก
อืม
คำเดียวรู้เรื่อง
กรอบกรอบ
เผ็ดจริงๆอ่ะ ว่าพริกอีหยังวะ คำเดียวข่อยสู้ปากเลย
คอยเห็นเจ้าปั่นรวมแล้ว บ่เอาเลย คำเดียวแม่ง สะดุ้งเลย
เผ็ดนะ
เอาปีแห้งมาปั่น
พอดึงก็ได้ดึงออกใช่ไหม เอาเหรอเอาทำไมอ่ะ
มันไม่ balance กัน
โอ้ เอาตามสบายไม่น่าเสือกเลย
กูจะกินแต่เนื้อแดง
หวังดีหวังดีกับหลัด เพชรได้เอาคำหน่อยๆ
ก็เจอของเจ้าก็ไปเว้ย บะเม่นเลย
นัวแห้ง
อันนี้แคบหมูอันนี้ก็อร่อยนะ เวลามันโดนน้ำมันกุ้งอะ แซ่บว่ะ
ใช่ปะ ใครขอชื่อมึงจำมันกันนะ
บางครั้งเผ็ดมันก็กินง่ายอ่ะ
เนี่ย มันก็กินง่ายไงอันนี้ก็ง่ายเกินของป้าน่ะ
<laughs> มันกุนกินข้าวต้ม สดเอาสดเอา เอาไปมันดูดน้ำกัน
แล้วป้ากินส้มตำใช่ไหมป้าหยิบไม่เป็นใช่ไหมป้าเห็นการหยิบหนูไหม ป้าเอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้ออกมาอย่างนี้ป้าอย่าทำอย่างนี้นะ มันเหมือนตุ๊ดอ่ะ ตุ๊ดก็ทำน่ารักนะแต่ป้าผู้ชายแท่งป้าอย่าทำอย่างนี้ป้าอย่ากรีดนิ้วป้าต้องงุบนิ้วไว้สิ
ป้าบันดีเลย
เออเมื่อกี้ขอเห็นจริงๆแหละ ป้าต้องหุบนิ้วพวกนี้ไว้แล้วก็อย่างนี้ กินได้กินหลด
ใช้ช้อนถนัดกว่าเพื่อน
เดี๋ยวขอชื่อว่าค่อยได้ผัวเป็น ประเภทที่สองเด้
<laughs>
บ่เลยมาหัวไว้พี่น้องเด้อ อย่างนี้ อันนี้ผู้หญิงเขาชอบอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมประเภทสองเขาก็อย่างนี้ใช่ไหมป้าเป็นผู้ชายป้าหยิบไม่เป็นอ่ะรู้แต่ว่าป้าต้องหุบนิ้วอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้เห็นปะจิ้มไปเห็นปะเนี่ย แค่กรีดนิ้ว
มันปะเอียง
ผักกระจอง
อ๋อ
ขมเด้ ขมนิดๆ
ค่อยว่าเมื่อวานอย่างที่ค่อยต้มที่เขาใส่ในต้มอ่ะ
พอมาลวกมาต้มมันหวานอร่อย
นั่นน่ะก็กินไปเยอะก็ไม่รู้ผักอะไร
ลองกินจิมึง
บอ
เอามันบ่ขมขมน้อยมากเลยไม่เหมือนมะระ
อืมอืม
บ่ใจนี่หว่า
อืมอืม
ต้องกินผักให้ได้ทุกอย่างป้า บะเขือเทศหอยกินได้ดิ แต่ขอเลือกที่สิบ่กิน <laughs>
อืม
แต่พ่อกับแม่ชอบกินในส้มตำจักประแสบหมองได้ด้วยป่ะมันหวานๆสมๆดีล่ะพ่อกินมึง
บอ
อีเลีย
ก็ไม่ชอบเหมือนกัน
ใช่ไหม
ใส่เอาน้ำมาโอเคอยู่ น้ำก็เต็มถาดเลย
แก้เลี่ยน กระเทียมทวนพี่น้อง
เออมันเจ้า
กระปุกใหญ่850กรัมนะคะ250 บาท ส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินนะคะแล้วก็น้ำปลาร้าโคกนี้ด้วยพี่น้องเด้อ อยากจำด้วยน้ำปลาร้า สูตรแซ่บนัวนะคะของอีหลาภาคกินเด้อ2ขวดในราคา129 บาทจัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงิน3ขวด199 บาทจัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินปลาร้าเทพธิดาก็มีนะคะแพ็คคู่100 บาทไม่รวมค่าจัดส่งเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็นี่จ้ะวันนี้ออกไปแบบว่ายอดถล่มทลายมากนะคะพี่น้องนะ
ขายดีเวอร์
ซื้อ4กล่องแถม1กล่องนะคะแล้วก็แถมชุดแก้วอีก1ชุดในราคา990 บาทนะคะพี่น้องส่งฟรีปลายทางฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเร่งระบบการเผาผลาญไม่ว่าจะเป็นความดันเป็นเบาหวานปวดคอเข้านอนไม่ค่อยหลับแล้วไม่ค่อยสนิทนะคะระบบขับถ่ายไม่คงที่นะคะดื่มวันละ 1-2 ซองนะคะก่อนอาหาร 15-20 นาทีเด้อผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะจ๊ะ เดี๋ยวคอยเอานี่แก เปิดยากแค่ไหนเปิดไงวะ โอ้ เอาด้วยไหม
อืมก็เหรอ อืมโอ้ มันแค่เลี่ยนน่ดีนะ
มาก มันมีประโยชน์สรรพคุณ ทางยาด้วยนะคะพี่น้องจ๋า ไขมันความดันนะคะ แนะนำให้กินเป็นประจำเด้อบ่แม่นว่ากินเม็ดเดียว2เม็ดแล้วโอ๊ยทำไมไม่เห็นดีขึ้นเลยคะมันบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
<laughs> ต้องกินประจำนะคะเพราะว่ามันไม่ได้สกัดมาเด้อพี่น้องนั่นเป็นตอนนวยสินะ อันนี้เขาเรียกว่ากระเทียมโทนดองน้ำผึ้งนะคะ
มาเป็นลูกไง
กรอบอันนี้ดองใหม่นะคะดองยังไม่ถึงเดือนเลยนะคะจะรสชาติจะกรอบหอมแล้วก็ไม่หวานมากนะคะ หวานพอดีพอดีเนาะถ้าดองนา นๆไปกว่านี้นะคะ มันก็จะหวานขึ้นอีกหนึ่งระดับเด้อแต่อันนี้ confirm ว่าหวานไม่มากนะคะ เพราะว่าดองใหม่จ้า
ไอ้หมูกรอบนี่แต่ละเปียกกว่าจะกินหมด
อะไร
เนี่ย
มันชิ้นใหญ่ไง เอาใหญ่ตามหน้าตา
เกี๊ยวแล้วเกี๊ยวอยู่
อันนี้คือกรอบดีแท้
ไม่เกี๊ยวเยอะกลัวฟันแตก มันฟันแตกจริงอ่านหมดไป30,000
แต่เพราะฟันเจ้าไม่ดี
ว้า
หนูเคี้ยวไม่เห็นแตกเลย
ไม่ไหวอ่ะ
เวลาป้าเคี้ยวป้าก็ต้องเอาฟัน กรามมันลงพร้อมๆกันสิ มันแม่นเจใส่อยู่สองเหลี่ยม มันแม่นเปลี่ยนโน่ดิ เนี่ยมันนึ่ง เนี่ยแบบ พร้อมกัน
ก็ทำมันทั้งปากเลย <laughs> เจอหน้าหมอฟันจนแบบแม่งมาอีกแล้ว
มันเป็นคนที่มันเข้ากันจริงๆนะ สุดแบบเบาๆ โอ้หนัวหนัว
เออใส่ส้มตำถ้าไม่ใส่กระเทียมโทนมันขาดอะไรไปอย่างว่ะ
พอเรากินเป็นเรารู้ว่ามันกินแล้วเข้ากันอร่อยนะป้าเนาะ มันจะอร่อยมากเลย กินวันละ5-6 ลูก10 ลูกก็ยังดีค่ะ สะสมกินประจำทุกวัน
มันหมูสามชั้นสวยนะ ถ้าไปซื้ออะ ก็หาชิ้นที่แบบว่า มันน้อยๆนิดนึงอะ
ใช่ใช่ใช่
มันเพิ่งเทลงมาใหม่เลยอู้อย่างงาม รีบโซยก่อนเลยคนเต็ม
ถ้ามันเยอะมันจะเลี่ยนมากเลย
วันนี้คนซื้อของเต็มแมคโครเลยวันอะไรวะวันจันทร์ทำไมมันซื้อเยอะจังวะ คิวยาวเหยียด
คว้างมดบ้านเขาก็เลยไปซื้อ
อ๋อก็วีปั้มมากินหมด
เหมือนเราอะ
ตอนนี้เลยกินหมดเลยวันจันทร์ว่าง ต่อแถวกันยาวเลยกว่าจะได้จ่าย
แซ่บ
อ้าวเหลือแต่นั่งอ่ะเนื้อหายไปไหนวะ ได้อยู่ได้อยู่มา ตรงนี้มีเปียงอยู่เลยเนี่ย
อืม
อืมมันอ๋อ
มันเป็นชั้นๆนะ
อ๋อเดี๋ยว
เห็นว่าไอหอมนั่งอูหวยขึ้นด้วย
โอ้โห
เรียกว่าสิข่อยบ่ว่าข่อยบ่แบ่งอีก หนูสัตว์กินเกรงใจป้านะกินยอมๆ เพื่อให้ป้าได้กินเยอะเหมือนหนู จริง
กินไม่รู้
บอก อืม หยิบไปก็บอกส้มตำไว้ในใจว่าอย่าเผ็ดหลายเด้อ ฟังเสียงพี่น้องฟังเสียง
อ๋อกรอบโพด
เฮ้ยเนาะ ป้าฟังเสียงป้ายังเคี้ยวยังเสียงไม่ดังเท่าหนูดูนะดูนะ ฟังเด้อพี่น้องฟังเด้อ นั่นแหละ ถ้าอยากให้มันรู้ว่ามันกรอบจริงไม่จริงเวลาป้าเข้าปากป้าเคี้ยวใช่ไหม จะปิดปากหมดแม่จะปล่อยให้มีหูปากออกนั่นน่ะ ดูหนูทำให้ดู
อืม
เอาดูนะดูปากหนูนะเอาขอปากนะ นี่ ถ้าแบบว่าทำเป็น ASMR ดัดจริตนิดนึง ทำปากแบบปากนกกระจิบนกกระจอกไม่ลง ก็สิแล้ว
อะไร อะไรพี่อะไร หมดจาน
เอางั้นมากินก่อนเดี๋ยว
เออ
เผ็ด มื้อนี้ บ้านอีหล่ามหาสารคาม38องศาพี่น้องฮ้อนฮ้อนอยู่หม่องใดเปิดพัดลมเปิด อิหยังกะฮ้อนแม่พี่น้องมีแต่ความฮ้อนฮ้อนบักคักเลยอยู่บ่เป็นสุขอีหลี
ลมมาร้อน
เออร้อนมาก
ร้อนลมร้อนมาแล้วโอ้
บ่ไหว นี่ไง
ไม่รู้ เอาวันไหนเลยทีนี้
นี่เต็มเลย
เอาไปด้วยเอาไปด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ก็อยากกินแคบหมูล่ะ มันดูดน้ำดูดน้ำปกปักปกปัก อันนี้ก็เรียกว่ากรอบไหม
กรอบ
อย่างแซ่บ
อันนี้กรอบอ่ะเดี๋ยวดูนึงให้
ตอนไปเชียงใหม่มันจะมีแคบหมูอยู่ร้าน อร่อยมาก คนซื้อเยอะมากไปซื้อเป็นของฝาก อยู่ในตลาด
แสดงว่าอร่อยมาก
อร่อยจริงๆ เวลาซื้อกลับมาเนี่ย เวลามาถึงก็ต้องกินเลยนะไว้หลายวันไม่อร่อยแล้ว มันทำใหม่ทุกวันนะ แล้วแบบคิวยาวจองอะ
โอ้เผ็ดเหรอวะ สู้ตายพะยะค่ะ เออของเจ้าก็ยังเหลืออยู่นะคะ ยายขี้กวงเจ้าข่อยตำของเจ้าหน่อยกว่าของข่อยของข่อยนี่ เต็มกำฝ่ามือบักใหญ่ของเจ้านี่ยิบได้หน่อยนึงแถมบักพริกนี่พริกติดครก
ก็เรียกส้มตำบีบี นี่มันเนื้อนี่หว่า ว่าแต่มันแข็งแข็ง
พี่เนี่ยเต็มเลย
วันนี้ซื้อได้สวย ห้ามมาได้มัน
เผ็ดอีว่ะ อันนี้มันอยู่ขอบ มันบ่ประสบความสำเร็จปานใด ตอนเนี่ย
อันนี้เอาไปอบนะไม่ใช่ทอดบางคนนึกว่าเอาไปทอดน้ำมัน
ถ้าทอดมันก็จะฟูอีกแบบนึงนะคะ แต่ว่า มันต้องอยู่กับเตาแก๊สตลอดนะพี่น้องนะ ทอดไฟอ่อนๆ คือมันเดือดแห้งๆน่ะ ไฟอ่อนๆพอดีนะปาเนาะ
ไปอบแล้วกับมันดิ้นน้ำมันออกไปด้วยไง
คือมันทอดยากอ่ะ
มันจะไอ้นั่นกว่า
ถ้าไม่ใช่มืออาชีพนะ บ่ต้องเบาเลย
ไม่ได้กินนะ
รอบก่อนนี่แหละเอาแบบเทศไปทอดมั่ง กรอบดีขึ้นพี่น้อง กรอบแซ่บแต่ว่า ป๊าดใส่ไม่ได้เห็ดโดนดี สู่เอาไปอบได้พี่น้องเด้อหรือผู้ใดมีแบบว่า เตาอบแบบเขาเรียกว่าอบอะไรวะ
โตหม้อลมร้อน
อันนั้นน่ะอันนั้นน่ะ
เอา
ราคาไม่แพงด้วยนะ
ฝ้าปิดข้างบน
นั่นล่ะ ไปซื้อมาเฮ็ดง่ายพี่น้องแซ่บคือกันกรอบคือกัน
ดูดแป๊บเดียว
แต่ว่าถ้าแบบว่าได้แบบว่า อร่อยแล้วก็ ฟินจริงอ่ะ ทอดจะโอเคกว่านะ เพราะว่ารอบก่อนนี่แหละเราเห็นแบบทอดมึงอย่างนี้เลย แต่ว่า มันใช้เวลาอยู่นะ ถ้าระยะเวลาแบบรวดเร็วฝ่าวเฮ็ดฝ่าวได้กิน อบเอา โหเจ้าลองซดดูดิ
คอยโทษปฏิแต่สำลัก
เวลาเธอซดน่ะ เธอต้องเอาเข้าปากแล้วเธออย่าเอาลงทั้งหมดดิ เจ้าต้องเอาลิ้นกักไว้ก่อน เข้าใจคำว่ากักไว้บ่
ก็ซัดเต็มหลอดเลยอะไปเต็มเลย
กักแล้วค่อยปล่อยมันลงทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อย
สะดุ้งเลย
มันก็ค่อยมาสำลักนะพี่น้อง เอ้า แสบถึงอกถึงใจแสบซ่วงแสบปากเด้อพี่น้องเด้อ ปาดปาด20ปาดใส่วิธีตามปีก20กว่านาที เอาพี่น้องนะ ผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นกาแฟ B7 เพื่อสุขภาพและรูปร่างนะคะ ซื้อ4แถม1กล่องแถมชุดแก้วสีขาวในราคา990 บาทได้พี่น้องเด้อ เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องสุขภาพแล้วก็รูปร่างนะคะ แล้วก็กระเทียมโทนเด้อพี่น้องเด้อ850 กรัมในราคา250 บาทจะส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินนะคะ แล้วก็ปลาร้าอิราพากินนะคะ โปรโมชั่นพิเศษจัดส่งฟรีนะคะ 2 ขวด 129 บาท 3 ขวด 199 บาท จัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินเด้อ ผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาสอบถามราคาแล้วก็โปรโมชั่นได้ตามลิงก์ที่ขึ้นให้แล้วก็เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะสำหรับคลิปนี้หลาป้ากินกับสามีไปแล้ว สวัสดีจ้า